สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดู การเจริญเติบโตของ ต้นมะนาวหมายเลขเจ็ดของเรานะครับ หรือว่า number seven นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์แป้นดกพิเศษนะครับ ตอนนี้เขากำลังติดลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาติดลูกเป็นไงครับ สมชื่อไหมครับ ก็เริ่มดูตั้งแต่ดอกของเขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นดอกของแป้นดกพิเศษเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ด้วยนะครับ นะครับ สวยงามครับต้นนี้ก็ใช้ได้ครับ อันนี้เมื่อเข้าใกล้ฤดูหนาวนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องราดำ อันนี้เราต้องดูแลนิดนึงนะครับ เพราะมันจะมาพร้อมกับเพี้ยนะครับ พวกนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้อง ฉีดยาไล่เพี้ยนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับราดำทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ เป็นราดำชนิดเดียวกับที่พบเจอในต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยเขาจะมาหน้าเนี่ยครับ พวกนี้ถ้ามาติดมันจะเป็นเหนียวๆนะครับ ยิ่งถ้าไปติดผลนี่อาจจะทำให้ผลร่วงง่ายนะครับ ครับ เนี่ยครับมาดูกันครับ อันนี้ก็ ครับเรียบร้อยครับ เป็นติดลูกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้โฟกัส แถวนี้ก็มีครับ ใช้ได้ครับ เป็นดอกพิเศษต้นนี้ โฟกัสอย่าง ครับ ก็ดกเอาเรื่องเหมือนกันครับต้นนี้นะครับ พอดีช่วงที่มันออกดอกผมไม่ว่างถ่ายนะครับ ก็ ดูตอนที่มันติดผลแล้วแล้วกันนะครับ ให้เขาโฟกัสนิดนึงนะครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้ฝนเพิ่งตกก็ แสงอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ อาจจะถ่ายทำก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้ครับต้นนี้ หมายเลขเจ็ดของเรานะครับ เป็นหมายเลขเจ็ดของสวนออมจ๋านะครับตัวนี้พันธุ์แป้นดกพิเศษก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าสนใจก็ จำไว้ครับ ต้องการกิ่งตอนของแป้นดกพิเศษ หมายเลขเจ็ดของสวนออมจ๋าก็ ครับ ก็จำไว้ครับ หมายเลขเจ็ดครับ ทางเราก็จะได้เตรียมตอนไว้ให้นะครับ ใช้ได้ครับ ดกมากครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าเขาคงต้องมีสลัดผลทิ้งบ้างนะครับ มันก็คงไม่ได้ติดลูกทั้งหมดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็น โอ้โห เป็นแบบ สุดบรรยายครับ ดกจริงๆครับ ทั้งนั้นนะครับ นะครับ เมื่อวานเพิ่งฉีด copper oxide ไปนะครับ ป้องกัน canker นะครับ อาจจะเห็นสีฟ้าๆนะครับ ที่สัมผัสอยู่ ที่ใบเนี่ยครับนะครับ เป็น copper oxide นะครับ ป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อที่จะทำให้เกิด canker ในมะนาว เนี่ยนะครับ เอ่อเนี่ยผมให้ดูนะครับไอราดำกับเพี้ยมันจะเข้าทำลายแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เราต้องดูแลนิดนึงนะครับ ตามซอกนี้พอดีเรามองไม่เห็น ดูแลไม่ถึงเราต้องระวังนิดนึงนะครับ เขาจะอยู่ใต้ล่างๆอย่างนี้ครับ ในส่วนที่เราเข้าไม่ถึงนะครับราดำ ครับต้องระวังครับพวกนี้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผลร่วงหมดนะครับ สวยงามครับต้นนี้ ใช้ได้ครับ ก็เป็นพระเอกอีกต้นหนึ่งของเรานะครับสำหรับต้นนี้แป้นดกพิเศษต้นนี้นะครับ หมายเลขเจ็ดครับ ก็ คงขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ด้วย มะนาวช่อนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับจากสวนมะนาวออมจ๋าครับก็สนใจกิ่งตอนก็ ติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ หก แล้วก็อีเมลที่แปะไว้ที่วิดีโอนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ